ความงงๆที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมันเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะไปเชื่อมโยงไอ้ความเชื่อ ความเชื่อเวลาที่เราเชื่อมายาวนานเชื่อตามตามกันมาจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ที่เรารู้เราเชื่อมาตั้งนานแล้วนะ แล้วก็ไม่มีใครพิสูจน์แล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่พูดต่อๆกันมาใครเป็นคุณพูดครั้งแรก เหมือนเวลาที่เราเห็นลุงกินน้ำเขาก็จะบอกเวลาเห็นลุงกินน้ำเนี่ยเราต้องไปขอพรนะแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไอ้ผมก็ไปทำบ้างนะครับ พอไปทำทำสิบกว่าปีก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันใครเป็นคนพูดครั้งแรกเนี่ย เหมือนในวัยเด็กเหมือนกันเชื่อว่าถ้าใครอยากจะจมูกโด่งๆนะเอาคลิปหนีผ้าเนี่ยมาดีบหนีบที่จมูกเนี่ย นอนสักคืนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันจะโด่งขึ้นมาทันทีนะเฮ้ยเราก็เชื่อมั่งนะ ทำบ้างนะแต่ผมไม่ได้ทำคืนเดียวผมทำเกือบปี ยังดีนะฮะได้แค่นี้นะครับ มันโด่งได้แค่นี้แหละจนเพื่อนผมสงสารบอกนี่แนะนำเลยถ้ามึงอยากจะจมูกโด่ง อยากจะให้จมูกสวยงามนะ มึงไม่ต้องไปศัลยกรรมไม่ต้องไปประเทศเกาหลี มึงทำแบบนี้กัดฟันแน่นๆกัดฟันดีๆแล้วโขกใส่เหลี่ยมเสาเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นเองเนี่ยเฮ้ย เชื่อนะไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะแล้วก็ทำด้วยนะ พอทำปุ๊บขึ้นมาสามมิลไว้แต่พอลงลงไปห้านะ มันใช้ทฤษฎีหัวโนนะ พอหัวโนแล้วก็มันยุบมาเป็นเหมือนเดิม พอเราโตขึ้นมันก็จะมีความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะเราได้ยินมาเหมือนเวลาที่เขาบอกว่าเวลาหัวล้านผมไม่ค่อยมีเนี่ยเอากีวีทาหัว พอผมได้ยินเราก็อยากจะมีผมดกเงางามไอ้กีวีที่ทาเนี่ยไม่ใช่กีวีเป็นลูกนะ กีวีขัดรองเท้าครับ พอตกกลางคืนผมทดลองเลยทานี่มันเมี่ยมเลย พอตื่นเช้ามานี่มันดำยังยันตั้งหน้าถึงผ้าห่มผมเลย เวลานอนนอนกิ้งเนี่ย พอมาวัยทำงานมันยิ่งมีความเชื่ออะไรมาเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเชื่อเรื่องของการ กินเหล้าเมาเมาแล้วขับรถไปเจอด่านพก ยาคูพกนมเปรี้ยวรับรองเป่ายังไงก็ไม่ขึ้น ผมก็ได้ยินอย่างนั้นเพื่อนก็ได้ยินอย่างนั้น เวลานั่งกินเหล้ากับเพื่อนเพื่อนบอกนะกูไม่กลัวหรอกขับรถไปกูมียาคูมีนมเปรี้ยว วันนั้นนั่งกินกับเพื่อนพอ เลิกกันไปนะ ตื่นเช้ามามันมาเล่าให้ฟังเฮ้ยมันจริงว่ะ ไอ้จริงนี่คือติดคุกจริงนะ ไอ้ติดคุกจริงผมก็ไม่รู้นะใครเป็นคนพูดครั้งแรกนะใครเป็นคนแนะนำเรื่องนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าไอ้คนแนะนำเนี่ย มันดูด มันไม่ใช่เป่านะ มันก็เป็นความเชื่อนะครับที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนพูดอยู่นะแต่ถ้าใครนะฮะสายดื่มสายเหล้าสายเมาเนี่ยผมมีวิธีหนึ่งนะเชื่อได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ กินเหล้าหนักแค่ไหนนะถ้าผมถ้าคุณทำตามในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยยังไงนะ เป็นจริงแน่นอนเนี่ย ก่อนที่จะขับรถนะเวลากินเหล้าเยอะๆเนี่ยแวะไปที่ร้านสะดวกซื้อ ซื้อนมจืดสามร้อยซีซี และซาลาเปาสองลูก ต้องเป็นไข่เค็มหมูสับเนี่ยคุณขับรถไปนะพอขับไปเนี่ยแต่ถ้าคุณเนี่ยเจอด่านคุณหัวเราะดังๆเนี่ยรับรองนะ เพียงพอต่อการขังหนึ่งวันเนี่ยไอ้ที่ซื้อมา ถ้าคิดว่าไม่พอเนี่ยเพิ่มสามลูกก็ได้แต่ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ก็จะแย่อยู่นะ เห็นไหมมันก็เป็นความเชื่อจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังมีความเชื่ออยู่เนี่ย เราก็อยากจะดูไหมใครคนแรกเป็นคนที่พูดมามันยังงงๆอยู่นะ ยิ่งมีอายุมากๆเนี่ยความเชื่อใช่ไหมมันก็เยอะอยู่แล้วเนี่ย เชื่อในเรื่องของความฝันใช่ไหมเวลาฝันเราก็จะต้องตีเป็นโลกเลขโน้นเลขนี้ แล้วเรารู้ได้ไงว่าไอ้ที่เราฝันมันจะตรงกับเลขนั้นจริงๆอ่ะ เราไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆที่สำคัญก็คือมันจะมีหนังสือทายฝัน ไอ้หนังสือทายฝันนี่แหละ มันจะบอกทุกอย่างฝันแบบนี้ต้องเป็นเลขนี้เลขนั้นแต่มึงรู้ได้ไงว่า ไอ้ที่เขียนมาเนี่ย มันจะต้องตรงกับเลขที่มันจะออกเนี่ย สงสัยนะ มันระลึกชาติได้นะปกติเวลาคนเขียนหนังสือมันต้องเขียนจากประสบการณ์หรือว่ามันฝันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะผมเองเนี่ยเคยฝัน เคยฝันเลยนะครับได้เลขหกตัว โอ้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ไม่เคยคิดว่ามันจะฝันแบบนี้ได้นะ พรุ่งนี้หวยออกวันนี้ผมลางานไปหา หาหวยที่กองสลากที่สี่แยกคอกวัวไปไม่ได้ไปกันสองไปคนเดียวนะไปกันสองคนนะ ไปกับรุ่นพี่เนี่ยคุยกันเลยพี่เราจะมารวยอ่ะถ้าเห็นแล้วเรามาแบ่งกันนะ เห็นแล้วมาแบ่งกันตัดฟึบเลยนะไม่แบ่งไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเหมือนครูปรีชาอีกนะ แล้วก็ได้มาใบหนึ่งด้วยนะ ได้มาใบหนึ่งแบบซื้อ เลขสามตัวนี่เยอะมากนะซื้อทั้งหวยใต้ดินซื้อทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลนะผมจำได้แม่นเลยสามตัวท้ายสี่สองสาม หวยออกวันนั้นห้าแปดแปด มันไม่มีสักตัวให้เราได้ชื่นชมเลยนะ แม่ได้แต่ภาวนาองค์ไหนอย่าให้มาเข้าฝันฉันอีกเลยกูไม่เอาแล้วฉันไม่เอาอีกแล้วนะ แต่เชื่อคนเรานะครับไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆนะครับมันจะยอมตอนที่หวยออกแล้วพอหวยงวดใหม่มาเนี่ยโอ้มีองค์มาเข้าฝันดันไปตรงกับเลขชาวบ้านเขาอีก ขออีกสักงวดหนึ่งนั้น เราเคยไหม เวลาที่เราได้รับข้อความต่างๆ ตามโลกออนไลน์เนี่ยผมได้มาเนี่ยเขาบอก หวยเด่นหวยดังห้ามบอกใครนะ อ่านแล้วโปรดส่งต่อไปถ้าไม่ส่งท่านจะอิบหายเฮ้ย ห้ามบอกใครแล้วให้ส่งต่อไปทำไมเนี่ย ส่งให้โง่เลยครับ ส่งไปทำไมเนี่ยคิดไปคิดมานะครับไม่ส่งก็ไม่ได้นะกลัวตายเหมือนกันเลยต้องส่งตามที่เขาบอกนั่นแหละ ส่งไปนะคันว่าเราส่งไปนะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าถูกมาสี่งวดห้างวดติดแล้วนะ แต่สังเกตนะครับ อย่าว่าแต่สี่งวดห้างวดติดสองงวดติดติดหวยดังๆมันมักจะมาพังตอนที่เราจะซื้อนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ความงงๆที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยมันเยอะแยะมากมายนะครับเราก็อยากจะดูเหมือนกันเนี่ย ใครเป็นคนพูดครั้งแรกและส่วนใหญ่เราเองก็ไม่ได้พิสูจน์ด้วยเราก็เชื่อเชื่อตามกันมาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหายมึนหายงงนะครับกับเรื่องของความเชื่อต่างๆเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองสวัสดีครับ